สวัสดีจ้าสวนธัญญารัตน์และปาริฉัตรจ้า บรรยากาศยามแลงเด้อจ้าพี่น้อง พระอาทิตย์ดวงตะเวนกำลังสิตก มื้อนี้เราสิพามาเก็บผักหวานไปกินขอนแก่นเด้อจ้า
นี่ผักหวาน
นี่ไง กับคุณแม่ นี่แม่น้อมจ้า
อย่ามาทำ
เจ้าของสวนที่แท้จริง
อย่ามาทำต้นของย่าเด้อ
ผู้ดูแลสวน
เอาน้องสั้นก็เก็บเอาเด็ดเด็ดเด็ด เด็ดจริง
นี่แหละจ้าต้นผักหวานอย่าไปเด็ดแบบนั้น
สวัสดีครับผมซันดี Channel นะครับ
อ่า สวัสดีดีดี
ใครที่เห็นคลิปผมนะครับ ที่แบบเป็นคลิปคนอื่นนะครับคลิปผมไม่ได้ดังนะครับ มีห้าคลิป
ครับช่องซันเดย์ Channel ฝากติดตามร้านหน่อยเด้อจ้า นี่พาเก็บผักหวานมานี่
เออจ้าเก็บผักหวาน
พี่น้องยอดงามงาม
ผักหวาน
อืม ไปเก็บกับย่าไหมน่ะ
ปงเอ ปงเอเล่อยู่
อีนี่อยู่อะ
อืม
ปงเอเล่อยู่
เก็บเก็บให้มันดีๆเสียดายอยู่จ้ะ
เด็ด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 
โลละหกร้อยเลยนั่นน่ะ
เอาหยุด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 อย่าไปดึงอย่าไปดึงอย่าไปดึง
เอ้ยเดี๋ยวให้ย่าเก็บ อืม
อย่าไปลงขวด
เดี๋ยวย่าเด็ดเอง
เรียกว่าเด็กอยู่ที่เดียวเหรอ
ปีหน้าจะให้มันต้นใหญ่ๆกว่านี้อีก เออจ้ามาเก็บน้ำกัน ว่าให้ซื้อจ้าค่ะมาเก็บสวน เก็บที่ได้จ้า
ยึดถนนใหญ่เลยเด้อจ้าเนี่ย
ถนนภูพระโนน เมืองค่ะ
ไม่ใช่ภูพานภูนก
ยาวต่อ พี่น้องต้นเดียวก็เกือบพอแกงไหมจ้า อยู่สวนมีเป็น พันๆบ่ของเฮาหยอดเม็ดไว้
เออ
แต่ว่ามันก็ทันได้เกิดแน่
ประมาณนั้นละประมาณนั้นละต้นน้อยก็มีต้นใหญ่ก็สิจักร้อยสองร้อยสามร้อยต้นอยู่ที่ ได้ทิศได้เด็ดยอดแล้วนะ
สามร้อยต้นแล้วย่าแล้วย่าเก็บทีเดียวหมดสวนไหมล่ะ
ไม่หมด เก็บวันละสองสามต้นก็พอ
สองสามต้น
เราจะไปเก็บหมดแล้วเป็นพันๆต้น
ทำไมไม่ เก็บ ทำไมไม่เก็บเก็บต้นล่ะ
อย่ามาเดินบังหน้ากล้องดิ
กุ้งมัวไปหุด
ต้นนี้แค่พันแค่พอพอแค่นี้ก็ ต้นนี้ก่อน
พูดไทย
ปลูกง่ายเด้อจ้าพี่น้อง
นี่แค่สองปีได้จ้านี่ผักหวาน สองปีนี้เขาปีที่สามนี่แหละจ้ายังไม่ทันเต็มปีสาม สองปีครึ่ง สองปีครึ่งก็ได้เก็บแล้ว ในต้นและแกงแล้วจ้าปงตะละเทียน รักษาง่ายปลูกใกล้ๆต้นแค่จ้าใกล้ต้นแค่ต้นแดงเลยจ้า
ต้นตะกบก็งาม
ต้นแค่นี่งามใบกระโม กับกกแดง มันจะ สีงาม พร้อมๆกันเลยจ้ะ แกงใส่ไข่มดแดง อร่อยอร่อย
สองต้นก็ได้หม้อนึงแล้วจ้าพี่น้อง
นามสกุลญาติ
แค่สองต้น
นามสกุลย่าน้ำไม่อาบ
เงียบเงียบเงียบ
นามสกุลปลาชื่อว่าน้ำไม่อาบ
ออกอากาศอยู่นั่นเนี่ย
นามสกุลปลาน้ำไม่อาบ
อ่าฝนต้น
มีทั้งหนึ่งกินน้ำส้มมีทั้งว่าง
นี่จ้าแค่สองต้น ท่านได้ไปใส่มาใส่อยู่
ทั้งหนึ่งกินน้ำส้ม
สองสามต้น
ออกมาจากที่
ปลอดสารล้านเปอร์เซ็นต์ ต้นนี้ก็งาม
บ่ได้มาเบิ่งสามมื้อ แล้วใบจะออกเขียวแล้ว งามใบ ผักปลา บ่คือผักเขาปลูกเองนี่ผักปลาถ้าเขาถูกฝนข้างเดียวเขาจะ เท้ายอดออกยัง อาทิตย์เดียวนี่ก็เขียวแล้ว สวนป่าธัญญารัตน์ ปาริฉัตร มีทุกอย่างเดี๋ยวก็ดอกกระเจียวแล้ว เดี๋ยวก็จะได้เก็บดอกกระเจียวแล้ว มีทุกอย่าง ตามหน้าของเขาแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็ดอกกระเจียวขึ้นกำลังเริ่มขึ้นแล้วดอกกระเจียว
ขอกินน้ำหน่อยเอ๊ะน้ำ
แต่ผู้ใดอยากติดตามก็มุ่งมาเลยจ้า ถนนเส้นไทยโนนเมืองผู้พระนี่จ้ะติดทางติดถนนใหญ่เลยจ้ะ
ใช่ถนนใหญ่เหรอ
ใช่
ถนนเล็กมากกว่านะ
เขาพัฒเขาก็พัฒนาไป
เฮ้ยเก็บเลย
เอ๊ะ <laughs>
ร้าน
ย่า
ร้านกับร้านจอมกวน
ย่าอะไรมันตรงมือย่าน่ะ
อ้ายอย่ากวนย่า
ย่าไปไหมย่า
ย่ากำลังทำสมาธิเด็ดผัก
ย่าไปไม่ป่าอยู่นู้นน่ะย่า
เออไม่ไปเถอะ
ไปไป โดนโดดย่าโดนโดด
ร้านจอมกวนนะ อย่ากวนย่านะ กำลังทำสมาธิเก็บ ยอดผักหวานอยู่นี่ เด็ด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  ได้เยอะแล้วได้เยอะแล้ว
มาเก็บด้านในต่อเด้อจ้าพี่น้องนี่แหละจ้า ใบไม้กำลังร่วง แต่ซองต้นข้างนอกกับพ่อแกงจ้าพี่น้อง ข้างในกับโปงหลาย
ไปใต้จริง
อุโมงค์ต้นไม้หรือป่าเห็ดเฮา จักหน่อยอ่าหน้าฝนมากก็สิมีดอกกระเจียวเด้อจ้า
อนาคตคือป่าเห็ดจ้า อนาคตคือป่าเห็ด ป่าเห็ดละโงก
ป่าเห็ดที่เฮาสร้างด้วยตัวเอง นี่
ทำแบบนี้ทำไม ต้องทำแบบนี้ไหม
เออกันก็หันหน้าไปหาป้ารัต
หันหน้ามาเออ
ป้าจะเป็นคนเด็ด
เก็บมั่นค่ะจ้าพี่น้อง
ผักหวานปลูกสองปีได้เด็ดได้ เกียงเลยเด้อจ้านี่เด้อปลูกง่ายก็เป็นผักหวานนะจ้า ถ้าปลูกว่าเป็นก็คือบ่เกิดเลยจ้า ถ้าปลูกเป็นก็ได้แค่สองปีก็ได้เก็บแล้วจ้ะ
ท่านอย่าไปเก็บแบบนั้น เก็บแบบย่าเก็บแบบนั้น
ถือดีๆถือดีๆ ถือดีๆ มาแล้ว ถือดีๆ
ไปเดินเดินเดิน
เดินเดิน
เยอะยังเลยเยอะ
เดินเดินเดิน เดินทำเวลา เดี๋ยวมันจะตะวันจะตกดินแล้ว อ่าสวนป่า
เมื่อกี้มันตกไปแล้วหนึ่งลาก
เนี่ย
สวนป่าของตำบลโนนเมืองมีที่เดียวเด้อจ้าเด้อสวนป่าธัญรัตน์ ที่อื่นเพิ่นยัง บ่ทันเป็นสวนเป็นรูปเป็นร่างจ้ะ อันนี้สวนป่า สวนเห็ดด้วยกัน มีผักหวาน มีดอกกระเจียว มีผักน้ำมีผัก เม็กมีผักติ้ว
ติ้ว
ผักเค็ดพี
ผลไม้ก็มีเป็น ทุกอย่างจ้ะ บางอย่างก็เป็นผลเป็นลูกแล้วบางอย่าง
ลองเป็นรูป
ก็ยังไม่เป็น
อ๋อเป็นรูป
มี
แสดงว่าคือส้มใช่ไหมย่า
จ้าอะโวคาโดก็มี
เป็นรูปแสดงว่ามันคือ
นี่มีเงาะก็มี
เป็นลูกแสดงว่ามันคือส้มใช่ไหมย่า
ยังยังไม่ยังไม่ออกลูกก็มีมีมะม่วง มะม่วงก็มีหลายสายพันธุ์
ย่า
อยากกินอะไรมีหมด
อืมต้นนั้น
ย่าแล้วมีส้มไหมล่ะ
อืม อยากกินหยังก็มีหมดจ้ะสวนธัญญารัตน์ปริษัท
โอ้
ตามฤดูกาลเลยค่ะ ฤดูกาลทุกอย่างจ้ะให้มีพืชไว้ทุกอย่างทุกฤดูกาลจ้ะหน้าแล้งหน้าฝน
เดี๋ยวเมื่อกี้ย่าบอกว่า มีมีอะไรให้กินก็ได้หมด
จ้า
แสดงว่าสเต็กก็ได้นะ
จ้า
นำกินที่นา
อืม
อืม
จ้า
ไม่ไม้ก็กินได้
อยากกินปลาก็อยู่ในบนสระจ้ะอยู่ในที่สระ อยากกินกบก็มีจ้ะก็อยู่ตามอยู่กับปลาน่ะมีบ่อ ทุกอย่าง
บอกเขาตื่นเลย
อืมอยากกินกบก็มี อยากกินปลาก็มีปลาดุกปลา อ่าขาวสร้อย ปลาตะเพียนปลานิล ก็
นี่นี่นี่ ต้น
มองขึ้นมา บนป่า ก็มีป่าเห็ด ป่า ป่าเศรษฐกิจแล้วก็มี ผักหวานดอกกระเจียว แล้วก็ประเภทผลไม้ก็ มีสับปะรด มี
มีก้อนหิน
สับปะรดแล้วก็มี
มีก้อนหินไหมล่ะ
ลำไยมีลำไยมีมะม่วงมีละมุดนะจ๊ะ
ย่ามีก้อนหินไหม ย่าแล้วมีก้อนหินไหมล่ะ
มี
ฮะ
มีมีมีทุกอย่าง
นะ
ก้อนหินมีไหม
เนี่ย
อืม
นี่นี่นี่
ที่ไหนอะก้อนหิน
อ้าวก้อนหินก็อย่างนี้
อืม
พกมกคิกเมฆอยู่นั่นเลย
เยอะ
ถ้าไม่ถ้ามีดินไม่มีก้อนหินได้ยังไงก็ต้อง มี ประเภทผักก็มีผักธรรมชาติหน่อไม้จ้ะหน้าหน่อไม้ก็มีหน่อไม้ หน่อไม้ ลวก
อันนี้ก็หน่อไม้ไฟ
หน่อไม้ไฟ หน่อไม้บงหวาน หน่อไม้ไผ่บง ขอเงา
ปะเอาละ มันสิมืดก่อน สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้องขอเก็บผักหวานต่อกันเด้อจ้า นี่ละจ้าผักหวานสดๆจากสวน พอกันคลิปหน้าคือเก่าจ้าถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์และนำเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย